หนึ่งตัวนี้ครับ อึ่งตัวนี้ครับบักใหญ่เลย ตัวอ้วนตึ๊บเลยครับไข่พร้อมเรียบร้อย อ้วนดีขนาดครับไข่เต็มท้องเลย ตัวนี้ครับใหญ่ครับ โอ้โหอ้วนตุ๊บเลยครับไข่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็เดินทางมา จับอึ่งล่ะครับมื้อนี้มาไกลอยู่ครับจากบ้านลูกจ้างมาก็บ่ต่ำกว่า50กิโลแล้วครับมื้อนี้ มาเบิ่งทีมงานของเฮาเลยครับมื้อนี้เฮาก็เดินทางมานํกัน4คนล่ะครับมื้อนี้มา4คนคือเก่าครับ ว่าเบิ่งคนแรกของเฮาครับ คนแรกลูกพี่น้อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตัว
โอ้ยอย่าใส่ขาดูหลายขาย่ำได้ประมาณจักเทีย
เอาคนที่สองเขาคือบ่าวดอนวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีครับฝากไปติดตามช่องวิถีคนมักเลาะนี่ด้วยครับเด้อ
ทั้งเพจทั้ง YouTube แม่นเบา
แม่นครับสองช่องทางเลยนะครับ
นะครับสำหรับท่านที่เขามาชมคลิปลูกจ้างแล้วก็ฝากติดตามฝากชมคลิปให้บ่าวดอนน้ำในเด้อครับวิถีคนมักเลาะ
อันลูกพี่กาซีเปิดคือกันเด้อ
ต่อไปก็รอชมอัน ลูกพี่น้อยครับ คนที่สามของเขาคนสุดท้ายโอ้คนที่สี่แม่บัดใด <laughs> ฟ้าบอยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ มื้อนี้เขาสิหมานบ่หมานกันรุ่นน้ำกันล่ะครับเพราะว่าฝนมันตกบ่ลูกพี่มื้อนี้
ฝนบ่ตกฝนตกตั้งมาว่านี่แต่ว่ามื้อนี้เขามารอเบิ่งซื่อดอกว่ามื้อวานมันบ่ออก
มื้อนี้มารอเบิ่งสิเบิ่งอึ่งหยัง
เบิ่งอึ่งข้างลายนี่ล่ะอึ่งแห้ง
อึ่งแห้งโอ้ครับ
ใต้ตาเนาะ
โอ้มาใต้ตาอึ่งครับจังใดก็รุ่นน้ำกันล่ะครับมื้อนี้ว่าเขาสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะพุ่นละไปทั้งหลังลูกพี่พุ่นละมันบ่ลูกพี่
แม่นข้างพุ่นละ
โอเคเลยครับไปรุ่นเข้ามาน้ำกันเลยครับบัดเนี่ย มาเบิ่งตัวแรกแหกหมานของเขาครับสำหรับค่ำคืนนี้นี่ครับ นี่ เป็นอึ่งข้างลายครับ ไปเบิ่งนี่อีกตัวหนึงครับ นี่อีกตัวหนึงครับ อึ่งข้างลายครับตัวใหญ่เลย หูอ้วนดีขนาดครับ บางมองนี่เพิ่นสิเอิ้นอึ่งหวายเด้อครับเนี่ยหรือว่าถ้าทางโคราชเพิ่นจะเอิ้นอึ่งแม่แดงเนาะครับเนาะ ครับบ้านลูกจ้างเอิ้นอึ่งข้างลายเอา ไปใส่ละนี่ครับ เห็นแต่ตาแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นเขียดตะปาดตัวนี้ไป ครับเบิ่ง มันสิคือแล้วบ่ครับบัดนี้โอ้ตัวงามๆดีแล้วครับ
<laughs>
หนึ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้อยู่ในตอไม้เหรอ อยู่ข้างกันดูตัวอ้วนเลยครับเบื้องตัวนี้ ตัวนี้ครับบักใหญ่เลย ตัวนี้ยาวอ้วนเลยครับ ตัวนึง บังใบไม้อยู่เลย ครับบัง ตัวนี้ครับใหญ่ครับ โอ้โหอ้วนตุ๊บเลยครับไข่ มีความหมานแล้วล่ะครับเมื่อไหร่ คือแล้ว อึ่งแต่ละตัวนะครับตัวใหญ่ขนาดเลย อ้วนดีขนาดครับผมไข่เต็มท้องเลย โอ้พี่น้องมึงตัวยังกระต่ายกระต่าย เห็นปะ หานะ หานะ เดี๋ยวเฮ็ดจังได
เจ้าคุบไหม
เดี๋ยว ตัวท้ายเออ เดี๋ยวมันสิแล่นมันสิแล่นมันสิแล่นเอา ท้ายไว้เดี๋ยวท้ายไว้ จับแบบนี้จับแบบนี้ โอ้ ไปแล้ว พวก โอ้
เอาได้ยังไงเนาะ
โอ้ยกระต่าย
ไม่พ่อมาคุบกระต่ายได้
อาลานเลย โอ้ยมาใหญ่เบาคุบกระต่ายเนี่ยไปอาลานแล้วครับ เห็นรูปลงครับ เสร็จแล้วโอ้ โอ้เข่าหู เข่าหูแล้ว ได้อยู่ครับ เห็นแต่ตาแดงแวบอยู่นี่ มึงดู โอ้นะครับ โอ้ครับเบิ้ง อยู่ไกลๆเถอะ จ้ะ ซ่องเห็นแต่ตา โผล่ออกมาจากหูครับ เข่าหูอีกแล้ว ตัวนี้หมดเขาหูอีกแล้วครับนะเบิ้ง <laughs> อยู่ในหู โอ้ ถอยเขาหูอีกแล้ว คือแล้ว ตัวนี้ก็อ้วนงามครับอึ่งมือนี่ เต้นไก่แท้ ไปทางไหนล่ะ โอ้จ้ะ เต้นเร็วแท้เอา มาเบิ่งในป่ามันล่ะครับบัดนี้มึง เงามันขึ้นมาข้างเงามันเลยครับ เพิ่งออกจากหูครับมึง ตัวนี้ครับ <laughs> อ้วนตุ๊บเลยครับเบิ้ง หมุดอยู่ใต้ครับ นี่ครับ ตอนเขาเดี๋ยวเห็น พวหนาขึ้นมาแต่ว่าตอนเขายางมาใกล้หลุบลงหูแล้วครับ ตัวงามดีซะแม่ครับ เข่าหูเหรอครับมั้ง ดินดินอยู่นะ ตอนยางมาเห็นตาอยู่ วะ โอ้ตัวใหญ่ดีเลยครับบ่ ยางใหญ่เลย นี่ครับอยู่ในหูค่ะ ตอนซองไฟไม้เห็นอยู่ครับเนี่ยเห็นหลุบลง ยังเห็นอยู่เนี่ย เข่าหูอีกแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยครับตัวเนี่ย ตัวอ้วนตึ๊บเลยครับไข่พร้อมเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ มาเบิ่งผลงานการจับอึ่งของเฮาสำหรับเฮา4คนครับมื้อนี้เบิ่งของไผแน่บ่าวรายงานดู
อันนี้ของลูกพี่ใหญ่ครับของไอ้น้อยนี่
โอ้ หลายอยู่
ได้หลายอยู่ครับ
พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอก
ของเบ้าบอย นี่ของเบ้าดอน อันนี้ของนาลูกจ้างเนาะนี่
บ่าวลูกจ้าง ก็ ผู้ละประมาณจากโลบ่าวแต่ละถุง
ก็บ่น่าจะขาดผู้ละ 3-4 โลหรอกครับ
โอ้ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่เนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้เขาก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ ผู้ละ 3-4 โลก็ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะครับตอนนี้ก็เดึกเติบแล้วล่ะ 4-5 ทุ่มแล้วมั้งตอนนี้
ประมาณนั่นแหละประมาณ
ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วอึ้งตากับเขาหูแล้วครับเขาก็จับบ่ได้แล้วเป็นอันว่าเขาจะต้องกลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะจังใดก็พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ แจ๋ว